สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที เอส Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ เพิ่งเปิดเซิร์ฟเลยนะฮะ เรียกว่าปิดปรับปรุงไปแล้วก็ผมเพิ่ง open มาตอนแรกตกใจไว้ทุกคนผมนึกว่าไอ้ตั้งไข่มันหมด <laughs> ผมนึกว่าตั้งไข่หมดเว้ย เรียกว่าผมดองตั๋วไว้อยู่ร้อยเจ็ดใบครับ เรียกว่าดองมันก็คือไม่มีเวลาเปิดนี่แหละ เก็บเก็บไว้นะฮะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ อันนี้ร้อยเจ็ดใบก็คือมันจะหมด สิบเจ็ดตีห้าก็คือเดี๋ยวคืนนี้ฮะคืนนี้หมดแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่แบบ ไม่เอาเนอะหมายถึงว่าเราไม่ไม่ไม่ลุ้นดวงนะครับ เราสามารถขายได้ใบละหมื่นนะ ผมมีอยู่ร้อยเจ็ดใบก็ประมาณแสนกว่า เอ้ยล้านดิฮะเป็นล้านเซนนี่นะฮะล้านเซนนี่อยู่เฮ้ยเฮ้ยมันหรือจะคุ้มกว่าวะ <laughs> หรือจะ ไม่เอาแล้วกันเนี่ยเราก็เราก็เปิดคลิปแล้วนะฮะเราจะสุ่มแล้วกันนะครับ เรียกว่าผมแบบ แห้งจัดอ่ะทุกคนเรียกว่าทุกคนไม่แปลกใจกับผมแห้งนึกออกปะผมแห้งมาเสมอมาฮะเรียกว่าเจ้าตั้งไข่ลมนี่ผมไม่เคย ไม่เคยรอดเลยครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราต้อง setting นะครับเราจะเปิดทีละอะไรผมจะเปิดทีละสามเหมือนเดิมนะครับเลขสามนะครับเลขสามเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวเราขอเคลียร์ก่อนเอ้ยเราเคลียร์ตั๋วเศษดีกว่า เอาเอาสามและสี่แล้วกันสามและสี่ก่อนเลยเดี๋ยวเคลียร์ตั๋วเศษแป๊บหนึ่งฮะ ปักปักโอ้โห โอ้โหโคตรแท้นี่อะไรวะโหก็ได้ก็ยัง ดีปะวะดีมั้ง หรือเลขสี่ดีกว่าวะลองเลขสี่ปะเลขสี่ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยสี่เหมือนจะไปไกลแต่ว่าของไม่ดีมากมายเอาสี่ก็ได้เอาสี่ไปเออสี่ไปไม่เอาสามแล้ว ครั้งก่อนสามมันไม่ค่อยนี่ไง อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไปต่อ ไปต่อโอ้โหแม่งทีละ โอ้แบบ มันโชคร้ายไปหรือเปล่าทุกคนผมโชคร้ายไปหรือเปล่าวะเนี่ย What หนึ่งกับสองหรอ ไอ้บ้า เกินไป โหแล้วของแบบอย่างแย่ทุกคนของคืออย่างอย่างอย่างแบบสุดจัดประหลัดบอก เรียกว่าถามว่าทำไมตั๋วเยอะบางคนถามว่าตั๋วเยอะคือผมอ่ะมีการซื้อรายวันไอ้สามสิบห้าปองมามาตลอดเลยครับเกือบตลอดมั้งตลอดปะวะก็เกือบตลอดนะ ซื้อมาเกือบตลอดฮะ มันก็เลยมีเอาไว้เปิดสุ่มนะแต่ว่าดูสภาพอย่างผมดีฮะทุกคนดูสภาพดวงผมนะคือมันก็ อย่างที่เห็นนะอย่างที่เห็นนะ อืม ให้ให้ภาพมันเล่าเรื่องดีว่ะผมว่าผมไม่อยากใส่ร้ายเกมว่ะ อันนี้ตั้งได้เยอะนะแต่ว่าได้แค่โอลิใหญ่ครับไอโอไม่ใหญ่ด้วยโอลิธรรมดาโอลิก็ก็ใหญ่ไหมมันไม่ใหญ่มากอุ้ย ไปสุดแต่ว่า กล่องกูอยู่ไหน <laughs> กล่องฉันอยู่ไหนฉันได้โหได้ขนนกมาแทนอ่ะทุกคนมันก็คือมันได้ใช้งานเว้ยแต่ว่า คือนึกออกไหมว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของเราที่เราอยากจะเปิดเว้ย นึกออกปะทุกคนนึกออกปะผมคุยกับใครไว้เนี่ยผมอัดคลิปนี่วะผมไม่ได้ไลฟ์สดเนาะเออ แล้วเปิดทีละสี่สี่สี่แบบ เฮ้ย นี่มาไกลแต่ ได้แค่ fragment ได้แค่ fragment ได้แค่ fragment โอ้โห แล้วแบบแบบนี้ฮะ อาการแบบนี้ฮะ มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าแห้งยังไงล่ะ เฮ้ย หมดจริงว่ะทุกคน ผมหมดแล้วนะครับ เรียกว่า ขนาดเต็มแล้วนะครับ ก็ยังได้เศษฮะ กับขนนก เยี่ยม เกมมันดี ยังไง จบ เลิก ปิดคลิป ลาก่อน เจอกัน <laughs> อย่างเซ็งอะจริงทุกคนผมอย่างเซ็งอะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องแลกของใช่ไหมแลกของ store เนี้ย ผมมีอยู่ร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วนะฮะร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วก็ถามว่าของอะไรต้องมีที่ต้องเปิดต่อไหม เออคุยอะ เออทำไมวะ ถามว่าหัวนี้ดีจนต้องเปิดต่อไหมมันก็ มันก็ดีนะ ขนนก global จริงๆอะผมอยากได้ชุดนี้มากทุกคนผมอยากได้ชุดนี้มากเลยนะอยากได้ชุดนี้มากครับแต่ว่า คือถ้าเกิดสมมติว่าเราไปต่อเนอะเราไปต่อเนี่ยมันจะ มันจะเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวคือคิดเลขกูไหนวะเนี่ยอ่ะคิดคิดในนี้ก็ได้คิดในนี้ก็ได้ <laughs> อุ้ยลองคิดหน่อยนะเดี๋ยวผมมีร้อยแปดเอ็ดต้องใช้สมมติอย่างนี้ผมผมขออนุญาตตีว่าผมแบบดวงแบบอัปเปหิเลยแล้วกันนะที่ผ่านมาก็อัปเปหิเสมอมานะสามร้อยสิบเก้าที่ขาดอยู่คูณสามห้าอันจ่ายหนึ่งหมื่นนะทุกคนจ่ายหนึ่งหมื่นแมวเพื่อจะได้ชุดอันนี้โอ้โหมันดีเว้ยแต่ว่าแต่มันแพงไปเว้ยเทียบกับที่ผมคิดไว้ในหัวเอาจริงๆที่ผมคิดไว้ในหัวผมรู้สึกว่าชุดนี้มันหนักไปคือถ้าเกิดสมมุติว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจ่ายไปเยอะทุกคนคือผมก็จ่ายไปมาหนึ่งแล้วนะกับพวกตัวเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมต้องจ่ายหมื่นกว่าเนี่ยมันก็มีคำถามว่าผมไปเอาเซตวาเลยดีกว่าเปล่านึกออกไหมคือวาก็วาก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปดประมาณหมื่นกว่าเหมือนกันนึกออกไหมคือคือมันเป็นชุดทองที่ขึ้น tier เกือบแดงแล้วอะเข้าใจไหมทุกคนเข้าใจผมไหมเอองั้นถามผมว่าไปต่อไหมผมขอดูแป๊บนึงไปต่อไหมไปต่อไหมไปต่อไหมเหรออืมมันก็ Strength in global cooldown P damage M damage สร้าง damage ต่อ player สามเปอร์เซ็นต์ จริงสาย พี วี พี ก็ควรมีอันเนี้ยอ่ะผมว่าผมจะผมจะไม่ไปต่อ <laughs> พูดอะไรวะสองร้อยห้าสิบลบหนึ่งแปดหนึ่งผมมีหนึ่งแปดหนึ่งนะครับใช้หกเก้าคูณสามห้าใช้สองพันสี่ร้อยแมวเพื่อจะได้หมวกอันนี้สองพันสี่แมวเพื่อได้หมวกอันนี้อืมสองพันสี่ร้อยแมวเพื่อได้หมวกคุ้มไหมอะคุ้มไหมอะคุยกับใครวะผมคุยกับใครทุกคนฮัลโหลคุ้มไหมวะตอบไม่ถูกว่าคุ้มไหมนะตอบไม่ถูกว่าคุ้มไหมแต่ว่า ดูแมวเลย เช็คกูกูเช็คแมวอีกแล้วกูเช็คแมวก่อนเลยมือสองหมื่นหนึ่งแมวสองหมื่นหนึ่ง เออไปต่ออ่ะทุกคนผมไปต่อแล้วกันผมถือว่าผมไปต่อนะเพราะว่าหมวกผมก็ใช้นี้อยู่นะฮะ คือผมจะผมจะไปต่ออ่ะครับจะไปต่อลุย ลุยแบบลุยไปต่อเว้ย ไปทุกคน ภาวนาเอ้ย map นี้มันไม่ค่อยดีว่ะ map นี้ย้าย map ย้าย map map มัน map เปิดใน labyrinth เสียงมันจะลงจิตใจบ้าง อืม เดี๋ยวมันจะลงจิตใจหน่อยไป ไปต่อไว้ทุกคนไปต่อนะครับเลขสี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะขอเลข อย่างรวดเร็ว <laughs> โคตรเยอะร้อยสี่สิบ เราขาดเท่าไหร่ทุกคนเราขาดหกเก้าฮะ เราขาดหกเก้าหกเก้าหารเลย หกเก้าหารสามทีละสามไป ยี่สิบสามครั้งเลยเหรอ นานไปว่ะนานไป เอาครั้งละหก ครั้งละหก ถ้าครั้งละหกก็ต้องเปิดกี่ครั้งวะต้องเปิดสิบเอ็ดครั้งอีกครึ่งหนึ่ง สิบเอ็ดครั้งอ่ะค่อยๆเปิดไปนะครับ ครั้งที่หนึ่งอะ อุ้ยเอออ่ะไปครั้งที่หนึ่งอะ ครั้งที่สองครับ เออต้องเสียงเบาๆทุกคนเสียงครับ ครั้งที่สามนะครับ มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ สี่ไป เฮ้ยมันจะเหมือนไกลแต่มันก็ไม่ไกลป่ะว่าเฮ้ยเพื่อน เพื่อนมึงใจร้ายอะกูไปจริงกิจกรรมมึงเนี่ยนะ มึงทำมาเพื่อมึงรวยแหละจริงมึงรวยอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย ผู้เล่นนี่จนจัด โหเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โดนมันเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแม่งเบลอหมดแล้วหน้าตาแม่งเบลอมากเลยตอนเนี้ยเบลอเบลอเบลอหัวมากเลย สองสองเก้า สองสองเก้าลบสองห้าศูนย์ ขาดเท่าไหร่ขาดยี่สิบเอ็ด เปิดแม่งทีเดียวเลยปะ เออปะเปิดแม่งทีเดียวเลย ครับไม่เอาละไม่รู้ละ ถือว่าแบบเราแม่งเอาสุดเลยเราไม่มีความเชื่ออะไรทั้งนั้นทุกคนผมไม่มีความเชื่อบ้าบอคอแตกอะไรทั้งนั้นนะเราจะไปเลยไป อืมไม่มีความโชคขึ้นนะครับช่างมันนะช่างมันครับ ดูมาดูมันดูมันทำกับผมนะดูมันทำกับผมทุกคนดูมันทำกับผม เกมดี อืมเอามาเกมดี อย่างเอ้ย ขอเจริญเจริญนะ เปิดไปให้หมด ครับทุกคนก็ เท่านี้จบแล้วพอแล้วลาเลิกแยกนะแยก แยกกันทีก็ถ้าเกิดใครได้ของก็ถือว่าโชคดีมากเลยแต่ว่าจริงผมไม่ค่อยเห็นคนเปิดได้ที่ได้ปีกเลยนะคือน่าจะครั้งสองครั้งแต่มีกิจกรรมที่ใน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 แชทโลกนะครับแต่ไม่แน่ใจอาจจะแม้กว่านั้นก็ได้แต่ว่าผมผมเห็นแค่นั้นนะคือผมรู้สึกว่ามันน้อยมากโอกาสได้ยากมากเหมือนกันนะฮะก็ ส่วนมากการันตีก็คือใครที่ท้อแท้อยู่เนี่ยให้มาดูคลิปผมนะครับเรียกว่ามีกำลังใจฮะเรียกว่าใครสุดกับกูหามาเลยครับผมหามาด้วยฮะ ไปแล้วทุกคนเจอกันยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลฟ์ก็ลงคลิปมาในแจ้งกันสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ทุกคนเจอกันพันหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนครับ